สวัสดีครับผมนายรัชชานนท์วงศ์คำจันทร์ชื่อเล่นชื่อนอนหรือจะเรียกนนท์ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับคุณแม่สองคนอยู่ที่บ้านหลังนี้เลยครับ มีพี่สาวหนึ่งคนพี่สาวอยู่คนละบ้านกันปัจจุบันไม่ค่อยได้เจอกันแล้วครับ ส่วนคุณพ่อก็ ตอนนี้แยกทางกับคุณแม่ไปมีครอบครัวใหม่ครับ อยู่ที่บ้านผมก็จะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านต่างๆซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านล้างจานต่างๆครับแล้วก็มีช่วยเหลือธุรกิจของคุณแม่ช่วยขายของตอนเย็นทำเนื้อแห้งทำไส้กรอกทำหม่ำต่างๆครับ รายได้ที่บ้านตอนนี้ ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับแต่ยังขายได้เรื่อยๆ ในบางเดือนก็พอใช้ในชีวิตประจำวัน ในบางเดือน อาจจะต้องประหยัด ผมประหยัดช่วยคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นการทำ กับข้าวกินเองโดยใช้ผักสวนครัวต่างๆแล้วก็มีการหารายได้เสริมจากช่องทางต่างๆตอนนี้ผมได้ต่อยอดธุรกิจของครอบครัวด้วยการเปิดเพจใน Facebook ครับขายเนื้อวัวแปรรูปต่างๆเนื้อแห้งหม่ำไส้กรอก ตอนนี้เพจก็กำลังไปได้ดีครับมีลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างดีครับ นอกจากเปิดเพจแล้วผมก็ ทำอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับจ้างเขียนโปรแกรมออกแบบเว็บไซต์ต่างๆครับ อาชีพเสริมบางทีก็ได้ ได้เยอะอยู่ครับ รายได้ในส่วนนี้ผมก็จะเอามาช่วยเหลือคุณแม่ในการ ใช้จ่ายในครัวเรือนต่างๆค่าน้ำค่าไฟ ส่วนที่เหลือผมก็จะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาของตัวเองครับ
คุณแม่คุณแม่ประภาชอบทางดีนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องรัชชานนท์วงคำจันทร์นะคะ ขายเนื้อวัวอยู่ที่บ้านถ่อนค่ะ ขายในงานพิธีต่างๆค่ะ ลูกชายเป็นคนดีชอบช่วยเหลือแม่ เวลามีงานมีการอะไรเรียกใช้ก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า เวลาใช้ง่ายใช้คล่องค่ะ ไม่เกเรไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ตื่นขึ้นก็ไปโรงเรียนเลิกเรียนก็รีบกลับบ้าน ทำงานบ้านล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวให้แม่กิน เวลาแม่เอาของมาไม่หมดก็เอาไปเอาของที่ตลาดมาให้แม่เอารถเอารถมอไซค์ไปใส่ของที่ตลาดใส่ตะกร้ามา แล้วก็เอาของไปส่งลูกค้า เขาก็มาตากเนื้อ บรรจุให้ ทำเนื้อแดดเดียว แต่ก่อนน่ะให้ไปวันละร้อย ทีนี้น่ะ น้องสาวก็เลยบอกว่าลูกโตแล้วกลัวลูกจะไม่อิ่มก็เลยเพิ่มเพิ่มไปให้อาทิตย์ละแปดร้อยค่ะ ให้เป็นอาทิตย์ค่ะ ทั้งค่ากับข้าวค่าน้ำมันรถ เขาเขาใช้ส่วนตัวของเขาเขาก็ประหยัดและอดออมเก็บเงินไว้เวลาอยากซื้อของที่จำเป็นเขาก็ เขาก็จะซื้อเองไม่ไม่ไม่ขอแม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาจะไม่ขอแม่ค่ะ เขามีเงินเก็บของเขา
ความฝันในตอนแรกผมอยากจะ เป็นนักพัฒนาเว็บไซต์ แต่พอผม เรียนไปเรียนมาแล้วคิดว่า ตัวเองอยากเป็นครู รู้สึกว่าเราอยากเห็น คนรุ่นใหม่ ที่ช่วยพัฒนาประเทศ คือผมมีความฝันที่อยากจะพัฒนาประเทศแต่ว่า ด้วยตัวผมเองคนเดียวมันค่อนข้างเป็นไปได้ยาก ผมจึงคิดว่าถ้าเกิดว่าเรา สร้างคนที่เราจะช่วย พัฒนาประเทศไปได้อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะโอเคกว่า
ปกตินะก็อยากให้ลูกเป็นทหารแต่เขาบอกว่าเขาไม่เป็นทหารเขาไม่ชอบเขาอยากเป็นครู หนูจะเป็นครูที่ดีคุณแม่ ยังไงเขาก็บอกว่าเขาจะเป็นคุณครู แม่ก็บอกว่าเป็นครูเนี่ยมันลำบากนะเราต้องไปดูแลลูกเขาตั้งสามสิบสี่สิบชีวิต มันต้องเอาใจเขายังไงเขาก็บอกว่าเขาจะเป็นครูที่ดีให้ได้ แม่ก็เลยบอกว่าเอาไม่ขัดใจเขาเขาอยากเป็นอะไรก็ให้เขาเป็นขอให้เขามีความสุขกับการใช้ชีวิต
ในอดีตคุณพ่อ เคยเป็นทหารอยู่ที่ชายแดนภาคใต้ พอลาออกขึ้นมา แกก็ไปติดสารเสพติดกำลังทำร้ายร่างกายคุณแม่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ ผมเข้าไปช่วยคุณแม่แล้ว ผมก็โดนไปด้วย มันทำให้ผมต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลครับ หลังจากนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยได้แยกทางกัน ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกับคุณพ่อแล้วครับ อยู่กับคุณแม่มีความสุขดีครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันเท่าที่จะทำได้
คุณน้านางชนิการสุทธิวันเป็นคุณน้าของรัชชานนท์วงคำจันทร์น้องนนท์ค่ะ พอตอนนั้นน้องนนท์เข้าโรงเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอพล แล้ววันนั้นพ่อเขาก็แบบทำร้ายร่างกายแม่เขาแต่ด้วยวัยนั้นน้องนนท์มัน คือวันนั้นเขาตัดสินใจเขาสู้กับพ่อเขาพ่อเขาทำร้ายร่างกายเขาจนเขาบาดเจ็บ น้องนนท์ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสามวัน กลายเป็นที่น้องนนท์ก็เลยแบบ กับพ่อมันก็เลยไม่สัมพันธ์กันไงเป็นปมในใจเขา ที่เขาเลี้ยงดูแม่เขา นี่แหละที่ที่แม่นาว่า คือไม่ใช่ว่า ดีแค่ว่าเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนในหนังสือสำหรับว่าเรื่องครอบครัวหรือว่าในใจแม่นาเนี่ย คือเขาก็ได้ใจมาตั้งแต่นั้นเขาก็เลยรักคุณแม่เขาเพราะว่า แม่เขาแบบหาเลี้ยงคนเดียวแล้วแม่แบบก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะแม่เขาก็เหมือนจะว่าหาเช้ากินค่ำอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีอะไรก็น้าก็ support ดูแล เหมือนมันอยู่ในใจเขาอยู่แล้วคือเขาจะตั้งใจเรียนแบบเติบโตมาเขาจะเป็นคนที่ดีเขามีความใฝ่ฝันคือ อยากเลี้ยงแม่เขาให้แม่เขาอยู่สุขสบายไง ภูมิใจไม่ใช่ว่าภูมิใจตั้งแต่ตอนนี้คือภูมิใจตั้งแต่ ที่เขาเกิดมา เขาก็แบบ เหมือนว่าเขาจะเกิดมาเพื่อดูแลแม่เขาเนาะเกิดมาเพื่อจะปกป้องแม่เขาแล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตเรื่องการเรียนเรื่องการเล่นการอะไรเขาไม่เคยสร้างปัญหา เขาจะดีเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่ว่าเขาจะเพิ่งดี เขาดีมาตั้งแต่แรกเลย ดีจนถึงทุกวันนี้ ไม่ทำตัวให้เป็นภาระแก่คนอื่นแต่ว่าก็เชื่อว่าน้องนนท์เป็นคนดีอยู่แล้วล่ะความดีของน้องนนท์นี่แหละจะช่วย ส่งเสริมน้องนนท์ค้ำชูแบบ ให้น้องนนท์ประสบผลสำเร็จในระดับชั้นต่อๆไป จนถึงที่สุด
หลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาลที่เหตุการณ์ที่ผมเข้าโรงพยาบาลเพราะคุณพ่อ ผมก็คิดว่า เรา จะไม่เป็นเหมือนคุณพ่อเราจะต้องดีกว่านั้น หลังจากนั้นผมก็เลย ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่อย่างถึงที่สุดครับ ตอนนี้ผมก็เป็นห่วงคุณแม่เนื่องจากว่าท่านอายุค่อนข้างมากแล้วอยากให้ท่านพักผ่อน ส่วนเรื่องธุรกิจผมก็จะสานต่อให้คุณแม่ ให้ธุรกิจเดินต่อไปได้ ผมมีความเชื่อมั่นว่าในอนาคตนั้นเราจะต้องดีกว่านี้ถ้าเรามีความพยายามและเต็มที่กับมันไม่ว่าจะเรื่องการเรียนการทำงานต่างๆผมจะทำมันให้เต็มที่ ประสบการณ์จะสั่งสอนให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นครับ เมื่อมีโอกาสและมีงานทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องมีข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายรัชชานนท์วงศ์คำจันทร์ นักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นนักเรียนที่เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ในด้านการศึกษาเล่าเรียน มีความรู้และทักษะพื้นฐาน เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมาโดยตลอด เพราะได้รับการสนับสนุนจากคณะครู ผู้ปกครอง คณะผู้บริหารที่คอยให้คำแนะนำและความรู้ต่างๆ แก่กระผมเป็นอย่างดี ทั้งในภาควิชาการและในภาคปฏิบัติ เกรดเฉลี่ยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามจุดสี่สอง เกรดเฉลี่ยระดับปวช ห้าภาคเรียน สามจุดแปดหก มีความสามารถในการคิดและแก้ปัญหา สังเกต วิเคราะห์และเชื่อมโยงข้อมูล รวมถึงการนำข้อมูลต่างๆมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ความขยันหมั่นเพียรใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความสนใจหาองค์ความรู้ต่างๆจากประสบการณ์ นำมาปฏิบัติและพัฒนาเป็นผลงานที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จำนวน สี่ ชิ้นงานดังนี้ หนึ่ง เว็บแอปพลิเคชัน สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ สอง เว็บแอปพลิเคชัน สื่อสังคมออนไลน์ สาม เว็บแอปพลิเคชัน ระบบสั่งอาหารออนไลน์ สี่ เว็บแอปพลิเคชัน สั่งจองสินค้าออนไลน์ การมีทักษะในการจัดการและการทำงาน สามารถตัดสินใจสร้างงานและวางระบบการทำงานได้เป็นอย่างดี โดยได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ สามารถทำงานเป็นกลุ่มและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สามารถนำทรัพยากร ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อออกแบบให้เกิดสารสนเทศในการเรียนการทำงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
สุขภาพอนามัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย และมีบุคลิกภาพที่ดี เข้าร่วมกีฬาสีภายในต้านยาเสพติดของวิทยาลัย หมั่นออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพอยู่เสมอ มีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัยที่ดี เป็นผู้ที่ห่างไกลและปลอดจากสิ่งเสพติด
สวัสดีครับ ผมนายสุริยายโส หัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้างานกิจกรรมนะครับ ก็ได้ประสานงานติดต่อสื่อสารกับนายรัชานนท์มาตั้งแต่แรกเข้าปวชหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้เห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะครับ ในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆ และก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมของวิทยาลัยนะครับนายรัชานนท์ก็เป็นคนที่ทำงานรุ่ล่วงสำเร็จด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เราได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับ เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เข้าร่วมกับเพื่อนในกลุ่มได้ดี และก็เขาก็เป็นคนที่สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นะครับ ทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์และก็สังคม ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในการทำกิจกรรม ขอการันตีเลยนะครับว่านายรัชานนท์นะครับ เป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์ สังคม และก็ด้านการปฏิบัติหน้าที่ สมควรที่เป็นแบบอย่างกับเพื่อนๆต่อไปนะครับ เหมาะสมแล้วนะครับที่จะได้รับเป็นนักเรียนพระราชทานครับผม
ความประพฤติคุณธรรมจริยธรรมที่สำคัญ มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักคุณค่าของสิ่งของ เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมฝึกระเบียบแถวนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อฝึกให้ตนเองมีความเป็นระเบียบและมีวินัย มีความกตัญญู เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักประหยัดอบออม และใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า มีความเป็นประชาธิปไตย และมีภาวะผู้นำ ปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวมได้เป็นอย่างดี ร่วมแรงร่วมใจให้คณะผู้ร่วมงาน ปฏิบัติงานด้วยความราบรื่น
สวัสดีครับ ผมนายเทพดิตสิงห์คีประภา ผู้ช่วยหัวหน้างานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ได้รับ มอบหมายให้ดูแลนักศึกษาฝึกงานรัชชานนท์วงคำจันทร์หรือน้องนอนนะครับ ส่วนข่ายงานของ สารสนเทศนะครับก็ก็จะมี เกี่ยวกับการทำ ดูแลเว็บไซต์ของวิทยาลัย ครับการซ่อมคอมพิวเตอร์ให้บริการซ่อมคอมพิวเตอร์น้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถพิเศษ นะครับเกี่ยวกับ การทำเว็บไซต์นะครับดูแลเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดโปรแกรมนะครับให้น้องก็ช่วยทำงานตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็การทำงานนะครับน้องก็ได้ดูแลแล้วก็ทำงานเป็นอย่างดี การทำงานนะครับของน้องนนท์ นะครับเขาก็จะ เรียนรู้ถึงแม้ว่าการเรียนรู้ที่จะไปได้ช้าหน่อยในงานที่ยากน้องเขาก็มีความพยายามนะครับที่จะ กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้จนทำสำเร็จได้ในไม่ช้าครับ น้องนนท์เนี่ยจะมาทำงานทุกวันนะครับ โดยไม่มีการขาดหรือลามาสายเลยนะครับในช่วง ห่วงเวลาที่ทำการฝึกงานในภาคเรียนที่หนึ่ง สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ แล้วก็อยากฝากว่านะครับน้องนนท์เนี่ยรักษานะครับคุณภาพตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็พัฒนาความสามารถตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดยั้งนะครับ ไม่ว่าจะเรียนต่อที่วิทยาลัยหรือว่าไปเรียนต่อที่อื่นนะครับก็ขอให้คง รักษาคุณภาพตรงนี้เอาไว้ครับ
เป็นผู้นำทำกิจกรรมหน้าเสาธง มีความสามารถในการทำงานกล้าคิดกล้าทำ ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมนัสนันท์ราตรีหว่าง ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนายรัชชานนท์วงคำจันทร์ นักเรียนระดับชั้นปวชสาม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ในมุมเขียนความจงรักภักดีของนายรัชชานนท์วงคำจันทร์นะคะ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รัชชานนท์นะคะเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สาม ซึ่งบ่งบอกถึงความที่เขามีความมุ่งมั่นต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทุกกิจกรรมในช่วงเช้าที่เกี่ยวกับเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รัชชานนท์ก็จะมีจิตอาสาเป็นผู้ที่มีจิตอาสา และเห็นความจงรักภักดี จากนักเรียนคนนี้นะคะ ตั้งแต่มาอยู่ ห้า เดือนเนี่ยก็จะเห็นการที่เขามีเรื่องของจิตอาสา และมุ่งมั่นตั้งใจในความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่ามีความตั้งใจมากๆนะคะ เพราะเห็นเขาแต่ละครั้ง ตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ นักเรียนคนนี้ไม่มีรอยยิ้ม แต่พอได้พูดคุยกับรัชชานนท์แล้วจะเห็นว่าในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้รัชชานนท์เป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีความจงรักภักดีเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเหมาะสมแล้วในการที่เขาได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของระดับสถานศึกษาระดับจังหวัดที่จะเข้าขอรับรางวัลนักเรียนนักศึกษาพระราชทานในครั้งนี้มีความเหมาะสมอย่างมากค่ะ
การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามหลักภาษาไทย มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติพลังงานและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสถิรดาโฮมหงทาคุลี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ได้รับหน้าที่นะคะจากท่านผู้อำนวยการให้ทำหน้าที่ในการกำกับดูแล คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนนักศึกษานะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี รัชชานนท์วงศ์คำจันทร์นักเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ที่มีจิตอาสานะคะในการทำกิจกรรมต่างๆในวิทยาลัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาศาสนานะคะเวลามีการทำบุญตักบาตรนะคะของวิทยาลัยซึ่งเป็นกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะรัชชานนท์ก็ได้เข้ามาช่วยในการทำกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูแล้วก็อาสาในการที่จะทำงานในหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนะคะองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะคะหรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์กิจกรรมที่มีการร่วมกับชุมชนภายนอกรัชชานนท์ก็จะเข้ามาช่วยนะคะในการอาสาในการทำงานเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส นะคะเข้ากับเพื่อนๆได้ดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เคารพครูบาอาจารย์นะคะเวลาที่แนะนำสิ่งต่างๆนะคะให้กับเขาเขาก็จะน้อมรับฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติพร้อมทั้งปรับปรุงนะคะในสิ่งที่ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์หรือจาก กับรองเองก็เช่นกันนะคะก็จะเห็นความตั้งใจในการทำงานของเขานะคะที่เขาได้รับมอบหมายเขาก็จะทำได้อย่างดีที่สุดนะคะตั้งใจที่จะทำงานซึ่ง สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เขาได้รับการยอมรับจากคุณครูจากชุมชนนะคะหรือจากเพื่อนๆของเขานะคะทำให้เขาเป็นคนที่ มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนักเรียนนักศึกษารางวัลพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ
กิจกรรมดีเด่น เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับปวช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติ ได้รับรางวัลชมเชยมาตรฐานเหรียญทอง เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับปวช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มาตรฐานเหรียญทอง เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับปวช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม มาตรฐานเหรียญทอง เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มาตรฐานเหรียญทอง เป็นตัวแทนประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลชมเชย มาตรฐานเหรียญเงิน การเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การเข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่กระผมได้กล่าวมานั้น ทำให้กระผมได้มีประสบการณ์ และได้เรียนรู้ทักษะต่างๆในการทำงาน ขอขอบพระคุณเพื่อนร่วมชั้นเรียน คณะครู คณะผู้บริหาร และครอบครัวที่คอยสนับสนุนและส่งเสริมด้วยความรักและความเมตตามาโดยตลอด ขอน้อมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกท่านด้วยความเต็มใจ หากมีข้อเสนอแนะใดๆที่จะช่วยส่งเสริมในการพัฒนา ขอน้อมรับด้วยความยินดี ขอขอบพระคุณครับ